ถ้าเป็นผู้ชนะในการชกไฟนี้นะครับเชื่อว่าเกมการชกก็น่าจะเร้าใจมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามียาฉีดมากระตุ้นแล้วครับ
ฝ่ายแดงเพชรศักดาน้ำเงินกึกก้องโอ้โหสมัยนี้นะแฟนมวยนี่ดูทั้งเมืองอ่ะดูทั้งเมืองแล้วก็อาชีพมาตามกระแสตามสายเลยแสนหนึ่งสองแสนสามแสนสี่แสน
ไม่ใช่ว่าอาชีพแต่นัก muaythai นะครับมวยต่างชาติคู่ที่ผ่านมาครับเซอร์ซอสครับเอาไปสองแสนเลยครับ โอ้โหนี่แหละครับ ศึก muaythai มรดกคนไทยครับถือว่าสร้างอาชีพให้นักมวยนี่มีรายได้แล้วก็มีแจ็คพอตอยู่เรื่อยๆครับ
ครับเรียกว่าโชว์ดีก็รับไปนะครับ มาแล้วครับตอนนี้แข้งขวาของกึกก้องเริ่มจะทำงานมากขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าจะรับไม่ได้นะครับทางด้านต้องพยายามครับต้องพยายามเบียดเข้าหาทางด้านของเพชรศักดา
เอา
เอาละครับแต่โต้คืนก็โต้เนื้อเนื้อโต้หนักๆเหมือนกันครับ
เอามาลุ้นนะครับเพชรศักดาแดงน้ำเงินกึกก้อง น้ำเงินแสนหนึ่งนะอาชีพมา เอา กึกก้องขยับไปอีกเพชรศักดาอากาศไม่ตกเอาวืดมาวืดมาเตรียมเล็ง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 
ขยับเดินบ้างนะครับกึกก้องกึกก้องศิษย์สองพี่น้อง หาช่องอยู่นะครับเพชรศักดาก็เนี่ยครับรอครับรอเก็บแล้วค่อยโต้ อย่าอย่ายึกยักนานนะครับคิดได้ต้องออกเลยครับ ซ้ายหลังหลุดไป
โอ้แข้งนี่ออกหนักทั้งคู่เลยนะครับจังหวะออกแข้งมาดูกันนะครับว่าถ้าใครวืดนี่จะโดนทำโทษทันทีคู่นี้นี่แหละครับมาแล้วครับขยับเข้าไปเดินไม่สุดนะครับเรียกว่าขยับ ต้องยึกยักไม่ได้นะครับมวยคู่นี้เดินนี่ต้องเดินให้สุดครับ
อ้าวขยับไปเรื่อย กึกก้องกึกก้องเอาเพชรศักดาซ้ายมาสขวาติดอีก ตั้งใจเหลือเกินกึกก้องนะครับหนึ่งแสนเอาต่อยลำตัวโอ้ อะไรนะก็เกิดอย่าจุกนะอย่าจุกนะ
ทำทำนิ่งครับทำนิ่งนะครับเพชรศักดา โดนท้องนี่โอ้จะนิ่งเป็นแบบมังกรทองไม่ได้นะครับ ขยับแล้วนะครับเวลายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับแข้งไปเอามานี่ครับเน้นลำตัวในตีได้ไหมออกอาวุธไม่ได้กรรมการเลยกดแล้วก็แยกมาก่อนครับ
โดนท้องเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับเพชรศักดากึกก้องเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ขยับเข้าไปหาโอ้โหโดนแข้งซ้ายก่อนเลยเรียกว่าเลือกออกนะครับทางด้านของ เพชรศักดาครับ
อ้าวน้ำเงินกึกก้องขยับไปเรื่อย แสนหนึ่งกำลังใจเหลือเฟือเลยอ่ะโอ้โห แล้วก็มวยรุ่นนี้นะครับในอดีตอ่ะหมดยกก่อนหมดยก
เอาละครับมาต่อกันยกที่สี่เลยดีกว่ายกนี้นะครับดูว่า น่าจะออกอาวุธมากขึ้นแล้วนะครับทางด้านของเพชรศักดาแต่ว่ากึกก้องนี่เพราะแสนห้านี่เดินโอ้โหเดินเบียดเข้าหาเลยนะครับเรียกว่าออกหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะออกแข้งปล้ำใน มาดูวงในจับได้ดีกว่าด้วยนะครับแต่จะตีได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรศักดานี่ก็ดูว่าจะแข็งแรงใช้ได้เหมือนกันวงใน
อ้าวเพชรศักดาแดงน้ำเงินกึกก้องคุณสายชนดูอยู่จากจิวเจิ้งเอาดูอยู่แสนห้านะแสนห้านะกึกก้องนะ
ยกนี้ยกสี่นะครับ แลกแข้งกันอยู่ครับเพชรศักดาก็พยายามจะดึงให้กึกก้องนี่ออกอาวุธก่อนนะครับหมัดยับซ้ายกึกก้องเอาโดนซ้ายช้าไม่ได้เลยครับเพราะว่ามาตีนซ้ายหน้าเพชรศักดานี่แกก็เตะเรื่อยๆครับ
เรียกว่าซ้ายหน้านี่แม่นด้วยนะครับทางด้านของเพชรศักดาเอาละครับกึกก้องพยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับเงินอัดฉีด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเดินออกแข้งขวาต่อยหมัดโอ้โหแต่วงในพอจับมาโดนขวางนะครับโอ้เพชรศักดานี่ลูกขวางแล้วก็เด้งตีสวยครับชุดนี้
อ้าวแดงเพชรศักดาน้ำเงินกึกก้องต้องขอยืมขอยืมหมัดของนารานนารานสำราญศักดิ์มสุรินทร์มาใช้เอาเอา
ขยับกึกก้องอ้าวนี่ครับต่อยท้องอ้าวมาต้องโดนซ้ายไปก่อนนะครับมาฮุกซ้ายมาโหถ้าโดนเต็มนี่น่าคิดเลยครับ วงในวงในตีไม่ชัดกรรมการเลยแยกออกมาก่อนครับ
ต้องฮึดให้มากกว่านี้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับกึกก้องต้องขยันนะครับเพราะดูว่าทางด้านโอ้โหเรียกว่าเพชรศักดาเนี่ยดูจะมั่นใจเหลือเกินนะครับตอนนี้ไปเรื่อยๆนะครับมีลูกถีบคอยบังคอยโต้นะครับคอยดึงมาดูกันกึกก้องเอาละครับต้องเดินให้เร็วนะครับมีหมัดมีแข้งดูวงในโอ้โหวงในนี่ตอนนี้ดูชัดเจนเลยนะครับลูกแข็งแรงของเพชรศักดาดูว่าจะทำได้ดีครับ
เอาก็ล็อกเลยอ่ะล็อกเลยใช้ครีมล็อกไว้ก่อนเพชรศักดา กาดไม่ตกกาดตกไม่ได้นะครับเพชรศักดาคือกล้องปั้นหมัดเข้าไปปั้นเอ้าไล่เตะมาก็เอ้าเตะติดเอาเพชรเพชรศักดาโต้มา
เพชรศักดานี่แกก็โอ้โหมีทุกลูกอะครับมาวงในจับเอาเอาหมัดหมัดมา ดูโอ้โชว์เบิ้ลตีนซ้ายเลยครับอ่าเป็นฝั่งที่ไม่ถนัดด้วยนะครับอ่ะหมัดมา โอ้โหคิดช้าไปหน่อยแล้วดูล็อกครับโอ้โหแกกดแกล็อกน่ากลัวมากครับเพชรศักดา
เรียกว่าตีนหน้านี้ออกแม่นแล้วก็ออกเร็วด้วยนะครับมาดูนะครับกึกก้องทำท่าจะหยุดไปหรือเปล่านะครับต้องขยันกว่านี้นะครับเงินอัดฉีดแสนห้าหมื่นบาทนี่รออยู่นะครับรอไม่ได้แล้วนะครับต้องเดินต้องเบียดครับ
นี่ก็โอ้โหวันนี้มาดีจริงๆครับโดยเฉพาะตีนซ้ายหน้านี่แกมาเตะได้แบบโอ้โหสั่งได้เลยอะครับ
แล้วก็วงในก็ดูแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับทางด้านของเพชรศักดาคือกล้องนี่น่าจะมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับต้องเดินเบียดต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับเพราะว่าอาวุธอื่นนี่ดูว่าจะเสียเปรียบดูจะเป็นรองแล้วนะครับโดยเฉพาะวงในโอ้พอล็อกได้นี่ก็ล็อกเหนียวล็อกแน่นเหลือเกินเพชรศักดา
อ้าว ฝีมือด้วยนะ แล้วก็ตีนซ้ายแกเตะกันไว้ก่อนเลยอ่ะนี่เตะเตะยัดไปก่อนในแกก็ล็อก ร่างกายแกแข็งแรงนะครับเพชรศักดา คือกล้องน้ำหนักหมัด คำเป้ายังไม่ถูกนะครับยกนี้ยกสุดท้าย
อ่ะเหวียงอย่างเดียวแล้วครับ เหวียงอย่างเดียวแล้วครับหมัดพระเจ้ามีไหมครับ อ่าต้องต้องดูเซอร์ซอสไว้เป็นแบบอย่างเอาโดนหมัดเหมือนกันครับโอ้ไม่แน่นะครับเวลายังเหลือแสนห้าได้ไหมแสนห้าได้ไหมครับเอาละครับตอนนี้กำปั้นไม่มีรู้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เอาละครับตอนนี้รัวสุดชีวิตแล้วนะครับทางด้านของกึกก้องโอ้โหเพชรศักดานี่แหละครับจะไปรับเยอะๆก็ไม่ดีนะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้มีอะไรนี่ใส่หมดแล้วนะครับทั้งหมัดโอ้ฮุกซ้ายฮุกขวาโดนครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับ
โอ้โหราคาแพงๆราคาแพงๆหัวใจอยู่หล่นหล่นหล่นมาที่ตะตุ่มแล้วราคาแพงๆเอา
โอ้ย โอ้โหเอาละครับมีลุ้นเลยนะครับหนึ่งนาทีกับอีกสิบวิครับหนึ่งแสนห้ากึกก้องท่องไว้ในใจครับงัดแรงทั้งหมดใส่เลยครับ
เอาละครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วนะครับต่อยอย่างเดียวแล้วครับหมัดนี่เป็นคำตอบสุดท้ายโอ้โหแต่มาโดนลูกล็อกนี่แหละครับเรียกว่าล็อกเอาไว้ก่อนนะครับโอ้โหไม่ล็อกอย่างเดียวแล้วก็เด้งตีด้วยนะครับทางด้านของเพชรศักดา
โอ้โห เร้าใจจริงๆครับวันนี้ศึก muaythai มรดกคนไทยครับ เซอร์ซอสเซอร์ซอสทำไว้ครับมา ทำได้ไหมกึกก้องเวลาเหลือไม่เยอะแล้วครับ อีกครึ่งนาที อีกครึ่งนาทีแสนห้าครับ ลุยครับลุยครับ
เอาละครับหมัดนี่นะครับโอ้โหโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ว่าโอ้โหเพชรศักดาเองก็วันนี้ก็ดูว่าจะคุมเกมแล้วครับตอนนี้พยายามจะโต้ด้วยนี่แหละครับโดนนะครับมาเลยครับสาวเป็นการใหญ่แล้วครับตอนนี้ทางด้านของกึกก้องโอ้จะทันไม่ทันครับ
ยกนี้นี่ เพชรศักดาโอ้โหโดนเยอะนะครับ โดนเยอะเลยครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ อ่ะยังยังไม่ยอมขออีกนิดนึงครับขออีกนิดนึงครับแสนห้าแสนห้าได้ไหมแสนห้าได้ไหมครับ อ่าเหวียงไปเหวียงมาแฟนมวยใจหายเลยครับหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับคู่รองครับเพชรศักดา มราชภัฏสุรินทร์ครับกับกึกก้องศิษย์สองพี่น้องครับ โอ้โห แฟนมวยที่เชียร์เพชรศักดา โอ้โหใจนี่แหมเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจก็ คือต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ อนุญาตให้หลับตาได้ครับ กรรมการหยิบใบให้คะแนนครับใบสุดท้าย ไปที่มุมแดงครับเพชรศักดามราชภัฏสุรินทร์ครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนกึกก้องศิษย์สองพี่น้องเกือบแย่เหมือนกัน เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูคู่เอกกันครับมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปด